สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอุ่นภาคภูมิครับพบกันเช่นเคยนะฮะกับการจับแจกรางวัลประจำสัปดาห์และที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตรงนี้ครับก็คือซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่คุณผู้ชมส่งมาร่วมลุ้นรวยลุ้นทองทุกสัปดาห์ประจำสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะฮะแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีของเราท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า 6,000 บาท 6 รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ย22 สัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า 600,000 บาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ย133 รางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า 1,392,000 บาทครับซึ่งผู้จับรางวัลของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้ท้าครับจากทีมคุณกายคุณฮารุครับครูขวัญกุลขวัญโอสาครังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูขวัญครับโกยครับไปครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สองกระแทกตาแล้ว เอสเปรสโซ่
นี่ค่ะ
มาแล้วครับและนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้นะครับยินดีกับทั้ง 6 ท่านด้วยนะฮะครูขวัญครับ
ค่ะ
ส่งมากมีสิทธิ์มากท้าไม่ทิ้ง
กับกาแฟเขาช่อง
เย้